สวัสดีครับผมลงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็นะครับผมมาคว้านเสื้อสูบ Mio ให้ลูกค้านะครับ คว้านเสื้อสูบที่นี่รอรับกลับได้เลยนะครับ สำหรับ ลูกเดิมๆนะครับ ถ้าจะเป็น ลูกโตปาดหลบเยอะๆก็ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับผม ยิ่งทำตามขนาดก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับ อันนี้ก็ เป็นลูกสูบสเต็ป ไม่ใช่ของเดิม standard นะครับ เป็นลูกสูบแต่งนะครับ ก็นี่ครับ59สลัก15นะครับ Mio สลัก15นะครับ แต่ว่าก็ใส่ก้านแต่งแล้วนะครับ เป็นลูกหนาๆเลย ต้องปาดหลบวาล์วอีกนะครับผมนี่ ก็ลูกเดิมมัน50มิลนะครับผมขึ้นมา9มิลเลยนะครับ ตอนนี้ ปอกนอกน่าจะ6 S ครึ่งนะครับผมใส่แข้งเดิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปาดหัวหลบวาล์วให้ครับหนาครับผม ก็เป็นสเต็ป รถแข่งนะครับผมอันนี้รถดันโลก็ใส่ได้นะครับ ลูกสูบเหนียวดีครับ PCX ก็เริ่มเอาไปใช้กันแล้วครับผมเพราะว่าทนทานนะครับผม ตอนนี้ก็คว้านนะครับ2 รอบครึ่งก็เสร็จแล้วครับผม เสื้อสูบก็ส่งมาคว้านได้นะครับ อันนี้ต้องลดขนาดหน่อยครับ รับประทานเยอะไปไม่เข้าครับ ปอกก็ค่อนข้างแข็งนะครับ อันนี้ลูกค้าตีมานะครับ เอาคว้านอย่างเดียว นะครับกิน6จุดไม่เข้าครับ เหลือ4จุดนะครับ กินนิ่มหน่อยครับ อันนี้เราต้องเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ ระหว่างรอคว้านนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วต่อครับ จะได้เร็วหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดนี้ก่อนครับ ชุดนี้ลูกสูบนะครับ ฟอร์ซ่า300นะครับ กำลังทำให้นะครับผม ถ้าเกิดว่า FC นะครับ ดูอยู่นะครับเนี่ยกำลังตีปอกให้นะครับลดน้ำนะครับ ทำค่อนข้างพิถีพิถันให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่รั่วนะครับผมใช้งานนานๆนะครับ ปอกแข็งนะครับผมตัวนี้นะครับ จะกลึงยากนะครับ บ่าเราไม่ได้กลึงออกเลยนะครับ ตีเต็มบ่าเข้าไปเลยนะครับ จะได้กันน้ำรั่วได้เยอะนะครับผมนี่ ก็ลูกใหญ่มากครับ ปอกก็ใหญ่ครับผม80 ฝ่าพวกนี้นะครับ สนใจก็ส่งมาทำได้นะครับ X-Max Forza อะไรพวกนี้ รับทำนะครับ ทุกรุ่นนะครับว่างั้นนะครับ อันนี้ก็ระหว่างรอ คว้านเสื้อสูบอีก2ครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะปาดหัวหลบวาล์ว ลูกสูบก่อนนะครับ จะได้ทำงาน เวลาเดียวกันแต่ได้ผลงาน2ชิ้นนะครับงานมันถึงเร็วมากครับผม ถ้าเราทำทีละอย่างแล้วช้าครับผมเพราะว่า ลูกค้าเอาไหลมาทิ้งไว้ให้หน้าร้านเต็มเลยครับวันนี้ พรุ่งนี้มารับบ้าง เย็นนี้มารับบ้างนะครับผมก็ แล้วแต่ใครสะดวกว่าต้องการ ใช้รถวันไหนนะครับก็คุยกันได้ครับ เร่งได้ก็เร่งให้ครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ต้องการใช้นะครับ ทำไว้ขี่เล่นออกทริปกับเพื่อนสิ้นเดือนสิ้นปี รอได้ก็ ทิ้งไว้ก่อนนะครับผม ให้คนที่รีบไปก่อนนะครับ เสร็จก่อนพังก่อนนะครับผม <laughs> เราเสร็จช้าพังช้า <laughs> นะครับ ก็ด่วนให้ทุกชิ้นทุกชุดนะครับผม งานฝาวันนี้ก็ออกไป 8-9 ฝานะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับฝาย้ายหลอดตรงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ระหว่างรอคว้านนะครับ ปาดหัวลูกสูบไปก่อนนะครับ ไม่เกิน10 นาทีครับผม คว้านด้วยปาดหัวลูกสูบด้วยนะครับทำพร้อมกันครับ อันนี้ก็คว้าน2 เข็มนะครับ อันนี้ก็ปาดหัวลูกนะครับ เรื่อยๆครับ หัวสูงมากครับต้องใช้ มีดลุยเยอะๆครับผม ปาดที่เป็นมิลนะครับ หน้าปาดออกประมาณ5 มิลครับ พอมีโอ้หัวมันสูงประมาณ12 นิดๆนะครับ อันนี้เรายืดชักมาแล้วด้วยเดี๋ยวจะทำขอบร่องแหวนไว้ประมาณ3 มิลกว่านะครับเพื่อความคงทนนะครับ เพราะว่ารถเดิมมันบางได้นะครับมันไม่มียืดชักลูกเล็กครับอันนี้ลูกโตครับมียืดชัก ต้องทิ้งขอบ หนาๆหน่อยครับขอบแหวน อันนี้เป็นงานชุดนะครับลูกค้าส่งมาครับ รอมา2 อาทิตย์แล้วบ้างชุดนี้นะครับ ฝาหลอดตรงครับเยอะครับผม 20-30 ฝาเลยอาทิตย์นี้ แต่ก็เสร็จทุกฝาแล้วครับอาจจะใช้เวลาหน่อยครับ ทำพร้อมกันเลยนะครับ ก็ มันมีรับประกันด้วยนะครับหลอดหลุดบ่าหลุดอ่ะ สามารถเอามาทำใหม่ได้นะครับ ทีนี้ระยะเวลาก็ประกันให้สัก เดือนหนึ่งนะครับผมใส่ขับไปเลยนะครับ แต่จริงๆใช้เป็นปีก็ไม่หลุดครับ ถ้าหลุดมันจะหลุดแค่ 2-3 วันแรกที่ใส่แล้วนะครับผมงานพวกนี้ นะครับ แล้วก็ วาล์วก็ค่อนข้างเหนียวครับ ถ้าไม่ชนก็ไม่คดนะครับไม่มีครับ ถ้าสปริงวาล์วไม่อ่อนก็ <laughs> ไม่ลั่นก็ไม่ขาดครับไม่มีแน่นอนวิ่งๆไปแล้ววาล์วขาดเองนะครับต้องมีสาเหตุครับ เพราะว่าวาล์วเหนียวเหนียวมาหลีใช้ให้เลยนะครับผม วาล์วอย่างดีนะครับ ไม่ได้เห็นด้านหน้าเลยเห็นแต่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมหากล้องก่อน นะครับให้เห็นด้านหน้า ให้เห็นด้านหน้าบ้างครับผมนี่ จะได้เห็นการปาดนะครับเห็นแต่ด้านข้าง ก็ สูตรการปาดลูกก็มีหลายมุมหลายองศานะครับ หลายแบบเลยแหละ มีอันสูตรเตี๋ยวกันแหละครับเพราะว่าอันว่านะครับ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับเอาประสบการณ์ที่เคยผ่านมาที่เคยทำ มาทำอะไร นะครับให้ลูกค้านะครับ นี่ อันนี้ปาดคร่าวๆก่อน ลองดูมุมคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเก็บบางอีกหนึ่งทีนะครับ รถยืดชักก็ใช้กำลังอัดไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าในการยืดชักกำลังอัดมันเยอะในตัวอยู่แล้วนะครับ ต่างกับชักเดิมนะครับชักเดิมต้องปูดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีกำลังจากช่วงชักขึ้นมาช่วย นะครับชุดนี้เอาครบเลยนะครับ แคมด้วยนะครับชามด้วย นี่ก็ใกล้แล้วนะครับตั้งศูนย์แล้ว นะครับ เคาะเบาๆครับอย่าไปเคาะแรงนะครับ แล้วก็ตรงที่เคาะนะครับเราต้องปาดทิ้ง ไม่ต้องกลัวลูกเป็นรอยครับ แต่ถ้าได้ขนาดแล้วต้องใช้ตัวนี้ครับพลาสติกเคาะครับ ถ้ายังไม่ได้ขนาดนะครับใช้เหล็กใช้อะไรเคาะก็ได้ครับเพื่อให้เคลื่อนตัวไวที่สุดนะครับ เพื่อให้หาศูนย์ได้ไวที่สุดนะครับ บางทีเราล็อกแน่นใช้พลาสติกเคาะเบาอาจจะไม่ไปเราต้องใช้เหล็กนะครับ เพราะว่าตรงที่เคาะยังไม่ได้ขนาดเราต้องปาดทิ้งนะครับแต่ถ้าได้ขนาดแล้วอย่าใช้เหล็กเคาะแบบผมนะครับ ให้ใช้พลาสติกหรือทองแดง ก็ได้นิ่มๆนะครับค่อยๆเคาะนะครับการลูกสูบเป็นรอยการล่องแหวนบีบนะครับผม อันนี้ก็ เก็บงานนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับ เนียนเลยเงาวับเลยครับ ก็เก็บขอบให้ด้วยครับ ลบคมบางๆกันบาดมือครับ อันนี้ก็ไปหลบวาล์วครับเพราะว่าคว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลูกสูบไปหลบวาล์วต่อนะครับผม แล้วก็ขัดลูกสูบก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้หลบวาล์วก็ ทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะว่า ต้องการแค่วาล์วไม่ชนหัวลูกสูบครับ ต้องการให้ตรงที่เราหลบพ้นแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องเล็งเยอะนะครับ ถ้าเราทำฝานะครับ เราก็จะรู้ตำแหน่งว่าวาล์วมันจะอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเราทำฝาเองอะไรเองเซตเองให้ลูกค้านะ แต่ถ้าของทำคนละที่ผมบอกเลยว่าจบยาก <laughs> ฝาแบบนึง วาล์วองศาหนึ่ง ลูกไปอีกองศาหนึ่งนะครับ ก็จะค่อนข้าง เล็งยากนะครับ แต่นี้ลูกค้าทำที่เราครบหมดเลยนะครับ ไปถึงประกอบวิ่งอย่างเดียวนะครับผม ไม่ต้องคิดเยอะ ได้ใช้แน่คำว่าแรงนะครับผมแรงอย่างเดียวนะครับวิ่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องคอยแก้นะครับผม อาจจะมีไล่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ปวดหัวเยอะแน่นอนนะครับถ้าทำอะไร ที่นี่นะครับ ให้คำปรึกษานะครับ หลัง การทำอะไรด้วยครับปรึกษาได้ตลอดนะครับผมโทรได้ตลอดนะครับเบอร์โทรให้ไป2เบอร์นะครับ ติดเบอร์ไหนก็เอาเบอร์นั้นแหละครับไม่ต้องคิดเยอะครับ เบอร์ช่างต้อง2เบอร์ครับผม ให้บริการด้วยความซื่อสัตย์ จริงใจแน่นอนครับ อะไรยังทำให้ดูนะครับผมกลัวลูกค้าไปประกอบไม่ได้ครับ <laughs> ให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะครับติดตรงไหนโทรถามได้ครับ ไม่มีแน่นอนทำอะไรไปแล้ว <laughs> ประกอบไม่ได้โทรหาช่างไม่รับสาย <laughs> นะครับ มีแต่ อาจจะชาร์จแบตทิ้งไว้บ้างอะไรบ้างครับโทร2เบอร์เลยครับผมมีให้2เบอร์ครับในเพจ ติดทุกเบอร์ครับ แต่ถ้าไปเทสรถอยู่ก็บางทีก็หายไปครึ่งชั่วโมงบ้างอะไรบ้างเงี้ย ก็ไม่ได้ยินหรอกครับถ้าเกิดขับรถอยู่ครับเพราะโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าครับ แรงลมที่ปะทะเข้ามานะครับ หูตึงครับไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ ถึงบ้านแล้วถึงเปิดโทรศัพท์ดูครับ นะครับตำแหน่งสวยๆครับ จากประสบการณ์ที่เคยทำมาครับ ก็มาถ่ายทอด ลงชิ้นงานให้ลูกค้าให้ FC นะครับ ให้มั่นใจครับว่า ทำอะไรที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม วิ่งไม่ได้ก็มีคำตอบให้ครับผม ทุกปัญหามีทางออกครับ ไม่ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรเองแน่นอนนะครับ ผมก็ทำรถมาก่อนนะครับที่จะมากึงอะไหล่นะครับผม <laughs> ถ้าเกิดทำแล้ว ลูกค้าเจอปัญหาให้คำตอบไม่ได้ครับ ผมไม่ทำครับ ถ้าทำแล้วนะครับทำอะไหล่แล้วลูกค้าเจอปัญหาติดตรงไหนต้อง ให้คำตอบได้นะครับลูกค้าจะได้สบายใจครับ เพราะทำไปชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆครับเนี่ย <laughs> หลายตังค์นะ ก็จัดให้นะครับ ใช้งานได้วิ่งได้แน่นอนครับ ที่สำคัญเน้นเหนียวอึดทนทานด้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถทริปนะครับลูกค้าเป็นรถทริป รถแข่งก็มีบ้างนะครับ ปะปนกัน แต่รถทัวริงเยอะครับ รถคลาสสิกพวกนี้เยอะ เพราะว่าส่วนมากจะเอาทนครับแล้วก็แรงไม่มากแต่ขอทนทนครับ ไม่ต้องรื้อบ่อยครับเติมน้ำมันเมื่อไหร่ก็หามันเครื่องเมื่อไหร่ก็ออกทริปได้ครับประมาณนี้ครับ เอาเหนียวเหนียวไว้ก่อนครับรถทริปส่วนมากจะขอแบบนี้ครับ ไม่ต้องเอาเร็วรับถ้วยครับขอแค่ตามเพื่อนทันพอแล้วก็เหนียวเหนียวทนทนไม่ต้องซ่อมบ่อยครับ เติมน้ำมันถ่ายมันเครื่องปุ๊บออกได้ทุกงานเงี้ยครับ วิ่งกันเป็นแสนแสนโลนะครับหรือมาทำกันทีหนึ่งนะครับผม รถแก๊ปรถอะไรเงี้ยทางกรุงเทพนะครับ ทำไปลูกใหญ่ๆนะวิ่งกันเป็นแสนแสนโลครับหรือทำกันทีหนึ่ง นี่ครับหลบวาล์วเสร็จแล้วนะครับ จัดให้เนียนๆนะครับ ตำแหน่งนี้เป๊ะเลยนะครับเพราะว่าผมทำเสื้อข้อฝาเองทุกขั้นตอน นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ด้านใต้นะครับลูกค้าใส่สลัก ก้าน GTO 15 เดิมนะครับ ต้องทำการเฉาะด้านใต้ให้ด้วยนะครับใต้กระโปรงลูกนะครับ เพราะว่า ลูกปืนก้านติดก้านไม่ติดถ้าใส่บูทไม่ติดนะครับแต่ถ้าใส่เป็นลูกปืนเดิมติดนะครับ สเต็ปนี้นั่งขี่จมไม้แน่นอนนะครับผมทำไปหลายชุดแล้วครับ อันนี้เขาก็ลูกค้าก็เป็นเซียนสายพานเลยนะ ทำเกี่ยวกับรถสายพานอย่างเดียวนะครับ กระเดื่องก็ให้ดีใช้เป็น roller ครับแล้วก็ cam พิเศษนะครับ หลายคนซื้อกระเดื่อง roller มาใส่ cam เดิมที่ใส่กับตีนเป็ดรถวิ่งไม่ได้นะครับ สตาร์ทติดขี่ได้แต่ไม่เร็ว องศามันไม่ตรงกันครับ ต้องเปลี่ยน cam ตัวนะครับเวลาใช้กระเดื่อง roller นะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟ100 Mio Sonic ครับ roller ที่เขาเปลี่ยนกันเพราะว่ามันลื่นกว่าครับ ลื่นกว่า แล้วก็ใช้นานๆ cam ไม่ค่อยสึกกระเดื่องไม่ต้องสึก ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยครับกระเดื่องเดี๋ยวนี้คู่กับพันแล้วครับของแท้ๆนะครับ ถ้าเกิดใช้ของเดิมอยู่นะครับก็สึกบ่อยครับต้องเปลี่ยนทั้ง cam ทั้งกระเดื่องเสียเงินบ่อยนะครับ ถ้าเป็น roller เสียเงินครั้งเดียวครับซื้อกระเดื่องซื้อ cam นะครับจบเลยนะครับใช้ยาวๆนะครับ เป็นทางเลือกให้ลูกค้าครับที่ยัง เล่นรถพวกนี้อยู่ครับ ทำดีๆครับก็แรงเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ ทนด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่ก็เซาะใต้ลูกให้ครับเห็นไหม นี่ครับ เงาเงาเนียนๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้29 25นะครับวาล์วครับ พร้อมเซาะหลบก้านนะครับสวยๆเนียนๆครับ จัดให้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่เราคว้านมานะครับ คว้านเสร็จเลยนะครับ เหลือขัดนะครับผม เหลือขัดก็โอเคใช้ได้แล้วครับ